น้ำน้ำ แสงมันตกอ่ะ น้ำน้ำ น้ำน้ำแสงตกเหยียบมาหน่อย
แล้วนะครับ ตอนนี้พร้อมไหมฮะการขึ้นโชว์บนเวที
พิธีกรพิธีกรดูชุดพิธีกรก่อนนะ
แน่นมากครับตอนนี้
แน่นมากพร้อม
อ่ะสองคนสองคนพร้อมไหมฮะขึ้นโชว์บนเวที
เมื่อกี้ไปซ้อมแล้วไปซ้อมแล้วครับผม
พร้อมมากครับก็อยากให้แฟนๆได้ชมกันเพราะว่าเราเต็มที่จริงๆ
ครับ
ทุกคนบนเวทีเต็มที่มาก
มีท่าเต้นด้วยนะ
ไปรอดู
มีท่าเต้นด้วย
ผมมาขอบคุณนะครับขอบคุณแก๊ง เอ เอฟ ด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เนี่ย
เอมน้ำคือใครเอมน้ำอยู่ในหมู่นี้ป่ะ
มาแก๊ง เอ เอฟ ไปแล้วฮะ เราจะพลาดแก๊งเดอะสตาร์ได้ไงครับนะ หลบมาหลบมาหลบมา อ่ะแก๊งเดอะสตาร์มาแล้วนะฮะตั้มครับ สวัสดีแฟนๆ Facebook Live นี่ เอมน้ำครับ สวัสดีครับ แฟนคลับถามหากันเยอะแยะมากมายเข้ามาใน Facebook แบบเอมน้ำเอมน้ำเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วเอ็มมาคนเดียวค่ะก็เลยปีนี้บอกว่าไม่ได้เราเหงาเราก็ต้องชวนเพื่อนมาด้วย
อืม
ก็เลยชวนน้ำมาด้วย
มากันเป็นแพ็กเกจเลยนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้มีผลงานอะไรยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เพิ่งปล่อยเพลงไปนะคะ
ค่ะเพลงคู่ของเราสองคนนะคะ เพลงเอาที่สบายใจค่ะ ดาวน์โหลดกันได้แล้วนะคะ เยอะแยะมากมาย
แล้วก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตคู่จิ้นของพวกเราด้วยค่ะ ก็ยังไงฝากแฟนๆ Nine Entertain ด้วยค่ะ วันนี้เรามาเป็นกำลังใจให้คชา เพราะว่าคชาร่วมลุ้นรางวัลยังไง ก็ยินดีกับทุกคนนะคะ ที่ได้รางวัลวันนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วชุดยังไงฮะวันนี้คอนเซปต์ทั้งสองคน
ของเราก็จะเป็นเป็นเหมือนผ้ากำมะหยี่คู่กันนะ
วันนี้ดูเป็นเจ้าหญิงหวานๆเบาๆ ปกติจะเป็นห้าวๆวันนี้ใส่กระโปรงมาทั้งคู่ค่ะ
ค่ะ
อยากให้เห็นลุคหวานๆบ้าง
ได้ครับผมมีอะไรอยากจะฝากบอกถึงแฟนๆไหมเห็นแฟนๆเนี่ยพอ live streaming ปุ๊บถามเลยเอมน้ำเอมน้ำอยู่ไหน
โอ้ยก็ขอบคุณเนาะสำหรับกำลังใจ
ค่ะ
เพราะว่าพวกเราออกมาจากบ้านสองปีแล้ว แต่ก็ยังแน่นหนาเหมือนเดิมเลยค่ะ
ค่ะยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานของพวกเราสองคนด้วยนะคะ พวกเราตั้งใจทำเต็มที่มากๆเลย
เจอกันในงานนะคะสวัสดี
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ สมใจแฟนคลับแล้วนะฮะจัดให้แล้วนะครับคู่จิ้นเอมน้ำนะฮะมาดูกันต่อเลยนะครับ Miss International นะ จัดกันเต็มเลยนะฮะวันนี้
อันนี้มานี่มานี่
ไลฟ์ของแคสอยู่ ตัวเอ็มน้ำเอ็มน้ำ
ต้องต้องเดินไปนู่น หน้ากระดานเลยหน้ากระดานเลยมา
พี่แอนพี่แอนเอาเอ็มน้ำถ่ายรูปด้วย
เดี๋ยวครับกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม เปิดตัวกลับนิดหนึ่งอ่าโอเค ครับอีกนิดนึง นิ่งนิ่งนิ่งขอเดินมาหน่อยขอเดินมาหน่อย โอเคตรงนี้ตรงนี้มาหนึ่งสองสาม หน้าตรงหน้าตรงโอเคไม่ไม่ไม่บิดตัวตรงบิดตัวตรงโอเค ขอบคุณค่ะ นิ่ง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 กล้องนี้ก่อนกล้องนี้ก่อน
พี่เวทพี่เวทพี่เวท
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรียกเอ็มน้ำเอ็มน้ำถ่ายรูปก่อน
เอ็มนะ
เอ็มน้ำตรงนี้จ้า
มา
กล้องนี้นะ
ไป
อันนี้ไลฟ์ของแคสอยู่
Kazzmagazine
เดี๋ยวเราจะได้
ไปหาแล้ว